วันนี้มาชวนทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพไว้ทานในครัวเรือนกันค่ะ เตรียมสมุนไพรตามนี้เลยค่ะ หอมแดง กระเทียม กระชาย ขิง น้ำผึ้ง มะนาว แล้วก็น้ำอุ่นค่ะ โดยเราจะนำส่วนผสมทุกชนิดนะคะ ไปล้างปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเวลาที่เราปั่นเนี่ยจะได้ละเอียดเร็วขึ้น แล้วก็ทานง่ายค่ะ ปริมาณที่เราปั่นวันนี้คือ 800 ml ค่ะ เป็นโถปั่นที่มาพร้อมกับเครื่องปั่นพกพาที่เราซื้อมานะคะ เขาจะแถมมา 2 โถปั่นด้วยกันนะคะ ก็จะสลับกันใช้งานได้ค่ะ วันนี้เราใส่น้ำผึ้งด้วยกัน 3 ช้อนแกงค่ะ ปริมาณน้ำ ปริมาณความหวานของน้ำผึ้ง หรือปริมาณสมุนไพรขึ้นอยู่กับผู้ทานด้วยนะคะ ผู้ทานแรกๆอาจจะต้องปรับสูตรตามที่ชอบก่อนนะคะ อาจจะเพิ่มหวานหน่อย หรือลดปริมาณของสมุนไพรน้อยหน่อย เติมน้ำเยอะๆ สามารถปรับสูตรได้ตามชอบเลยค่ะ หลังจากเราใส่น้ำผึ้งในโถปั่นเรียบร้อย ก็เติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นได้เลยค่ะ ตามด้วยสมุนไพรที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ ปั่นรวมกันจนละเอียด ใช้เวลาปั่นประมาณ 3-5 นาทีก็ละเอียดแล้วค่ะ ปั่นเสร็จก็เติมน้ำอุ่นตามปริมาณที่ต้องการเลยค่ะ ก่อนทานอาหารทุกๆมื้อนะคะ เราจะดื่มน้ำสมุนไพร 1 แก้วกาแฟต่อมะนาว 2 ลูก แรกๆก็จะทานยากหน่อยค่ะ ลองนำน้ำสมุนไพรสูตรนี้ไปทำทานในครัวเรือนกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีรอยยิ้มสดใสในทุกๆวันค่ะ